รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเบาเนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าตัวนี้ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะผ้าดีมากๆค่ะพี่งานจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริง ทุกเม็ดนะเป็นผ่าหน้าแบบนี้มีกระเป๋าตรงนี้ล้วงให้นิดนึงนะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆผ้าเย็นด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าพิมพ์ลายแบบนี้ค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่แขนนะพี่ยาว สิบหกจุดห้า นิ้วนะคะพี่ตอนนี้เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่รุ่นนี้พิเศษให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองหนึ่งเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่เป็นน้ำตาลแบบอย่างนี้นะลูกค้าตัวนี้นะน้ำตาลคล้ายๆส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีน้ำตาลนะคะจะได้ตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้นะลายเป็นแบบนี้นะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะพี่จะได้ตัวนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าไหมสลาผ้าดีมากๆเลยค่ะผ้าเบาเย็นใส่สบายเลยให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะพี่จะได้ตัวนี้นะ สีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะมันจะเป็นน้ำตาลตุ่นๆคล้ายๆส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกน้ำตาลแล้วกันนะให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆเลยนะคะพี่ตัวนี้ พี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะเป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเบาเนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าตัวนี้ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะผ้าดีมากๆค่ะพี่งานจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริง ทุกเม็ดนะเป็นผ่าหน้าแบบนี้มีกระเป๋าตรงนี้ล้วงให้นิดนึงนะคะพี่แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆผ้าเย็นด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าพิมพ์ลายแบบนี้ค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่แขนนะพี่ยาว สิบหกจุดห้า นิ้วนะคะพี่ตอนนี้เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่รุ่นนี้พิเศษให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองหนึ่งเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่เป็นน้ำตาลแบบอย่างนี้นะลูกค้าตัวนี้นะน้ำตาลคล้ายๆส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีน้ำตาลนะคะ จะได้ตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้นะลายเป็นแบบนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ พี่จะได้ตัวนี้ค่ะ พี่ผ้าดีมากๆค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟผ้าดีมากๆเลยค่ะ ผ้าเบาเย็นใส่สบายเลยให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะ สีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะ มันจะเป็นน้ำตาลตุ่นๆคล้ายๆส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกน้ำตาลแล้วกันนะ ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆเลยนะคะ พี่ตัวนี้